ศรัทธาในตัวเอง ศรัทธาในคนรอบข้าง แล้วชีวิตจะดี จงค่ะ จงออกไปใช้ชีวิตตามที่คุณเลือก คุณจะรู้ว่าโลกใบนี้มันกว้างใหญ่ขนาดไหน ไปค่ะ ไปตามใจของคุณ สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศน้ำนิ่งๆนะคะ เรามาที่ทะเลกัน ให้พ่อน้องเอ็ดล่าขับรถมาให้นะคะ มาเก็บภาพบรรยากาศบางส่วนให้เพื่อนๆดู เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะพาเดินไปนะคะ ตรงนู้นมีสะพานปลานะคะ มีหนุ่มๆกำลังตกปลากันน่าจะได้เยอะอยู่ เยอะเลยค่ะ แต่เราก็ไม่เดินลงไปถึงขนาดนั้นนะคะ เราก็จะแอบแอบดู แอบดูอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ นู้นไกลๆ โอ้ยต้นสนนะคะเนี่ย สวยงาม มันก็มืดแล้วล่ะ มันก็ครึ้มครึ้มแพนกล้องให้ดูบรรยากาศนะคะ มันก็ใกล้จะมืดแล้วนะ อากาศเย็นๆนิดนึงนะคะทุกคน ต้นไม้ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีร่วงโรยลงตามกาลเวลานะคะ ต่อไปก็จะเข้าหน้าหนาว ฝั่งข้างหลังก็มันยังจะเห็นแบบว่าหญ้าสีเขียวๆอยู่นะคะ จะให้ดูต้นไม้ใหญ่ๆนู่นกำลังนะคะ กำลังสีแดงๆอยู่ตรงปลาย แล้วก็จะพาเดินนี่แหละ มันก็ถามว่าหนาวไหมก็ไม่ไม่หนาวนะ ไม่เท่าไหร่ อากาศเย็นๆ เงียบมาก เพราะว่ามันจะมืดแล้วนะคะ ได้ยินเสียงนกชัดมาก ตอนนี้ก็ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีค่ะ ก็จะทุ่มหนึ่งแล้วค่ะทุกคน <laughs> แต่ถ้าว่าถ้ามันมืดมาแสงมันจะสวยกว่านี้นะคะ มันก็จะได้ฟีลหนึ่ง ใบไม้ค่ะ สวยไหมคะทุกคน เดี๋ยวพาเดินชมน้ำนะคะ แต่เราก็ไม่ลงไปนะคะเพื่อนๆ ใจจริงอะเราอยากเดินขึ้นไปตรงสูงๆตรงนู้นอะเราจะไปถ่ายรูป หรือว่าเราจะขึ้นไปกัน มันก็สูงอยู่นะ กลัวตัวเองจะตก ทดสอบก่อน ทุกคน เดี๋ยวนี้จะพาไปขึ้นตรงที่เขากระโดดน้ำกันนะ สูงๆตรงนู้นนะ ไม่มั่นใจว่าเราจะขึ้นไปถึงสูงสุดหรือเปล่า ขาจะสั่นหรือเปล่า มันสูงอยู่นะ นี่เลย เดี๋ยวนี้จะพาเดินไปไปดู แล้วก็จะแพนกล้องให้ดูรอบๆนะคะ ก็เห็นเด็กเขาขึ้นไปกันแล้วเขาก็โดดลงน้ำเนาะ เดี๋ยวเราเดินไปกัน ตรงนี้มันก็จะเป็นทรายหาดสำหรับเอาไว้เล่นน้ำนะ มีเด็กๆเขาก็มาเล่นน้ำอยู่ แต่ตอนนี้มันเล่นไม่ได้หรอกค่ะ มันหนาวมาก ต้นไม้ใหญ่เลย เดินมานี่มันภาพจะสั่นหรือเปล่า มันเหมือนดอกไม้อะทุกคน หล่นเต็มหมดเลยนะคะ ต้นเนี้ย ต้นเขาใหญ่ดีนะ ต้นสนนะคะ ดูสิ สวยดี นู่นนะ เราจะไปขึ้นไปกันตรงสูงๆดูกันค่ะ ไปเลยค่ะ ภาพไม่นิ่งต้องขออภัยนะจ๊ะ น้ำแบบนิ่งมาก เราก็จะเดินไปเลยค่ะ ไม่มั่นใจว่าเราจะขึ้นไปสูงสุดหรือเปล่า ถามว่ากลัวไหมก็กลัวอยู่นะ แต่ทำไงอยากเก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะคะ เห็นแต่เด็กๆเขาขึ้นไปนะ เราก็จะขอปิดโทรศัพท์ไว้ตรงนี้ เราไปเจอกันที่สูงๆนะจ๊ะทุกคน นนสูงอยู่นะ มันชันมาก ดูสิ ทุกคนค่ะ เราต้องขออภัยนะ เราขึ้นไปไม่ถึง <laughs> เราขึ้นไปไม่ถึงนะคะทุกคน สวยงามมากเด้ มันก็สูงอยู่นะ ได้แค่สองชั้นนะคะ สารภาพเราขึ้นไปไม่ถึงนะ เรากลัว <laughs> เราไม่กล้าขึ้นมันชันเกินไป แล้วก็ปวดหัวเข่า มันสูงเกิน แต่ว่าเราก็ได้แค่ชั้นที่สองนะคะ ชั้นที่สองก็สวยนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดู อันนี้ก็คือชั้นล่าง แสงกำลังดีเลยค่ะ ค่ะ ถ่ายภาพกำลังสวย เก็บภาพบรรยากาศนะคะ ไม่มีคนหรอกค่ะ สวยงาม ได้ยินเสียงนกไหมคะ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะคะทุกคน เราจะแพนกล้องกันไปช้าๆนะคะ น้ำนิ่งมาก เขาเอาเรือนะคะไปเก็บไว้แล้วนะ ก็จะไม่มีใครเอาเรือออกมา ฝั่งนี้มันจะไม่เห็นนกนะคะ อีกฝั่งหนึ่ง เรายืนกันอยู่ที่ที่สูงๆ ตรงที่เขากระโดดเล่นน้ำกันน่ะ แต่ว่าเราก็ยืนอยู่แค่ชั้นสองนะคะ สูงเกินไปก็ไม่ได้ สวยไหมคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเก็บภาพตัดภาพไปทำสวัสดีจ้า เอล่า เอล่าแฟนเพจนะคะ ทุกคน พามาชมบรรยากาศสวยๆ ที่ทะเลนะคะ นู่นหนุ่มๆกำลังตกปลานะคะ สวยมาก อยากจะไลฟ์สดจริงๆเลยเนี่ยเดินกลับบ้านกันค่ะ นู่นนะคะ รถจอดรออยู่ตรงนู้น ให้ดูต้นไม้ค่ะทุกคน งามเนาะ